น่ากินมากค่ะ น่ากินมากเลย 40นี่ประมาณกี่คู่นะคะพี่
สี่คู่ครับฝาละ5 บาทครับ
4คู่ อ๋อ ฝาละ5บาท อืม อืม อร่อย ร้านหอยครกรอคิวนะคะ วันนี้ตักพามา กินหอยครกนะคะตลาดเช้าวัดทับกระดาน อยู่บ้านนานะคะ วันนี้ตักอยู่นครนายกค่ะ รอคิวหอยครกกันค่ะ อันนี้ขายเป็นชุดใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เป็นชุดชุดละเริ่มต้น
40กับ50
40กับ50นะคะ ลูกค้าต้องยืนรอกันเลยทีเดียวค่ะ มีกุ้ง มีหอย มีหมึกค่ะ คุณผู้ชมปูอัด น่ากินมากค่ะ ร้านนี้เขาจะอยู่ในวัดทับกระดานนะคะ ตลาดเช้าทุกวันอาทิตย์นะคะ เตานึงนี่ใช้เวลานานไหมคะพี่
ประมาณ15 ถึง 20 นาทีครับ
โอ้ นานเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
สองกล่อง
มีหอยมีหมึกค่ะโห ใส่หอยกันแบบนี้เลยเหรอคะพี่ <laughs> ตัวใหญ่มาก
ใส่มาตลอดเลยครับ
โอ้ ใส่หน้าให้ล้นทะลักกันแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ไข่แบบเพียวๆเลยเหรอคะ
ครับผม
อืม น่ากินมากค่ะ เหมือนพิซซ่าเลยค่ะ <laughs> เหมือนพิซซ่าเลยค่ะ อันนี้ได้มีแฟนชงแฟรนไชส์หรือเปล่าคะพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะค่ะ
น้ำจิ้มนะ
เหมือนพิซซ่าเลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้พอจะได้ไหมหนึ่งกล่องเมื่อกี้ลืมสั่งเดินไปที่ไหน ที่ว่าลูกค้าสั่งไปหมดละ
หนึ่งสองสาม ยังได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
4 กล่องนะคะ
รอเดี๋ยวดูของนี่ หนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง
โอ้น่ากินมากเลย40นี่ประมาณกี่คู่นะคะพี่
สี่คู่ครับฝาละ5 บาทครับ
4คู่อ๋อฝาละ5บาท ชิ้นละ5บาทค่ะคุณผู้ชม ลูกค้ารอคิวเลยทาโกยากิก็ขายดีมากเลยนะ ร้านเดียวกันนะคะ
ผสมเลยนะ
ของน้องใช่ไหมคะ
50 บาทจ้ะ วางน้ำมันกระเด็นนะครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันนะคะตรงใครที่อยากมาอุดหนุนนะคะก็มากันได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ พิกัดร้านเนี่ยเขาจะตั้งอยู่บริเวณข้างใน ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยคือตรงที่จอดรถเลยนะท้ายๆเลยในวัดทับกระดานเลยค่ะ อำเภอบ้านนานะคะจังหวัดนครนายกนะคะ
ด้วยค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชม หอยทอดหอยทอดของเรา นี่หอยครกหอยครก5 บาทค่ะ รอคิวนานมาก เพราะว่าลูกค้าเยอะ มาชิมกันนะคะ โอ้กุ้ง ตัวเบ้อเร่อเลย5 บาท เป่าก่อนน่าจะร้อนน่าดู อร่อย คุณผู้ชม คือตัวน้ำจิ้มเขาจะมีความเผ็ดนิดๆนะคะ หวานๆเปรี้ยวๆน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ อร่อยเลย น้ำจิ้มหอยทั่วไปที่เราทานก็คือจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไม่ค่อยหวานเอ้ยจะไม่เผ็ด แต่ร้านนี้เขาจะมีแบบความเผ็ดนิดๆนะคะ นะ
ตอนเวลาให้มาเนี่ยทำไมไม่มา
อืม
เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายไว้กระสอบ
อืม อร่อย
นั่นน่ะเป็นประจำเลยชอบทิ้งช่วงไป
อืม หอยตัวใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชม
มาตรงนี้ก็มา
อืม จ้ะ ชิมค่ะ อืม อร่อย อืม ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะตลาดเช้า มาอุดหนุนกันได้เลย เขาจะมีทาโกยากิด้วยแล้วก็มีหอยครก ขายดีขายดีค่ะคุณผู้ชมจนลูกค้าเนี่ยต้องยืนรอหน้าร้านกันเลยอ่ะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ตลาดนี้คือ หลักๆถ้าใครมาแบบของมือสองเนี่ย ตังแนะนำเลยนะ คือแบบ อ้อมตลาดเลยของอ่ะ แล้วก็ของกินก็เยอะของชาวบ้านเยอะเลย อืม ค่ะเดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะร้อนมาก